สวัสดีครับ ผม Off Product Expert จาก Benz TTC Motor ครับผม วันนี้จะพาทุกท่านมาเจาะลึกการใช้งานสำหรับรุ่น GLA 200 AMG Dynamic บางท่านอาจจะทราบแล้วนะครับ การใช้งานของรถต่างๆ ภายนอกภายในมีอะไรบ้าง แต่อยากจะมาเจาะลึกให้หลาย ๆ ท่านที่กำลังจะตัดสินใจสำหรับรุ่นรถคันนี้ เดี๋ยววันนี้เราไปชมกันเลย เอาละครับ เรามาดูเรื่องของกุญแจรถก่อนนะครับ กุญแจรถของเราเนี่ยสามารถทำอะไรได้หลายอย่างมาก ๆ เลย บางท่านอาจจะเคยลองใช้งานแล้วนะครับ แต่วันนี้จะมาเจาะลึกให้ว่าทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกเลยระบบ Keyless Go นะครับ อันนี้เป็นออปชันที่เราเป็นให้มาตรฐานเลยสำหรับทุกรุ่นของ Mercedes-Benz สำหรับรุ่น GLA 200 ตัวนี้ก็ให้มาครบแล้ว เราสามารถที่จะเปิดปิดประตูนะครับ ปลดล็อกล็อกรถผ่านการสัมผัสมือจับประตูได้แล้ว โดยที่ไม่ต้องเอากุญแจออกมากดเปิดเหมือนรถสมัยก่อนนะครับ ผมจะสาธิตให้ดู อย่างเช่น สมมุติเราต้องการที่จะเปิดรถนะครับ ปลดล็อกด้วยการแตะสัมผัสมือจับประตูได้ในนี้ได้เลย หรือถ้าต้องการล็อกรถนะครับ เราก็เพียงแตะด้านนอกมือจับประตูได้เลย ได้ทั้งหมดทั้ง 4 บานเลย ขอให้กุญแจอยู่ในระยะ อย่างที่2นะครับ เราสามารถที่จะปลดล็อกตัวฝาท้ายจากกุญแจได้เลยนะครับ เราสามารถกดเปิดค้างตรงนี้ไว้ ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมา ส่วนปิดนะครับ เรากดค้างลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ จนกว่าฝาท้ายจะปิด ถัดมาครับผม เราสามารถที่จะเปิดกระจกเพื่อระบายความร้อน เผื่อบางทีเราอาจจะจอดกลางแดดนานๆนะครับ เรากดปุ่มปลดล็อกค้างไว้ประมาณ 10 วินาที ตัวกระจกจะเปิดให้ทั้งหมดเลยทั้ง 4 บาน เพื่อจะได้ระบายความร้อนได้นะครับ หรือกดปิดกระจกกลับขึ้นไป กดตัวล็อกรถนะครับ ถัดมานะครับ ถ้าสมมุติบางท่านเป็นผู้หญิง อาจจะใช้รถคนเดียว กังวลว่า เอ๊ะ เราไปห้างหรือว่าไปในสถานที่ต่างๆ ที่อาจจะเปลี่ยว เราขับรถคนเดียวเนี่ย เราไม่สามารถที่จะ control เรื่องของประตูได้ เช่น เราเดินมาเปิดรถ แต่อีกฝั่งหนึ่งก็เปิดด้วย กลัวว่าอาจจะมีเรื่องของโจรหรือภัยร้ายต่างๆนะครับ ที่เราอาจจะต้องเจอ อยากจะให้รถเนี่ยเปิดแค่ประตูบานคนขับบานเดียวก็ทำได้นะครับ เพียงแค่เรากดปุ่มปลดล็อกและล็อกรถค้างไว้นะครับ ประมาณ 15 วินาที จนกว่าไฟสีแดงบนตัวรีโมทจะกระพริบขึ้นมา ก็จะสามารถตั้งเซตไว้ได้แล้วว่าหลังจากนี้ให้ปุ่มตัวเรื่องของประตูฝั่งคนขับเปิดแค่ฝั่งเดียว บานอื่นจะไม่เปิดเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะคลายกังวลสำหรับท่านผู้หญิงหลาย ๆ ท่านนะครับ หรือว่าลูกค้าที่ต้องการให้เปิดแค่ฝั่งเดียว ส่วนปลดล็อกเรื่องระบบนี้ก็กดค้างอีกครั้งหนึ่งสำหรับตัวปุ่มปลดล็อกและล็อกรถนะครับ ค้างไว้อีก 15 วินาทีเหมือนเดิม ให้ไฟบนรีโมทกระพริบขึ้นมา ก็จะปลดล็อกปุ่มนี้ ประตูก็จะเปิดเหมือนเดิมนะครับ standard เปิดทั้งหมดทั้ง 4 บานได้ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันต่อครับผม แล้วครับมาดูด้านหน้ากันนะครับ ดีไซน์การตกแต่งของรุ่น GLA 200 AMG Dynamic จะเป็นชุดแต่งแบบ AMG Body Styling ทั้งคันเลยสำหรับตอนนี้เรามีให้เลือกเป็นรุ่นเดียวอยู่แล้วนะครับ ไม่มีรุ่นย่อยเหมือนสมัยก่อนนะครับ มาดูกันข้างหน้าตรงนี้นะครับ เรื่องของไฟหน้าจะเป็น LED High Performance นะครับ มี Daylight ครบถ้วน กระจังหน้าครับผมตกแต่งแบบสไตล์ Diamond Grill นะครับ ก็จะเป็นกระจังหน้าสไตล์ของเบนซ์ที่เหมือนกับเพชรนะครับ ให้ความสวยงามระยิบระยับสไตล์เบนซ์เลย ส่วนกันชนชุดแต่งทั้งหมดเลยจะเห็นได้ว่าจะมีสีดำตัดด้วยนะครับ เพื่อให้มันตัดกับสีของตัวรถ ก็จะดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ สวยงามมากขึ้น ส่วนด้านข้างนะครับ เรื่องของล้อก็จะเป็นล้อขอบ 19 นิ้วนะครับ ลาย 5 ก้านคู่ หรือว่าที่เราเรียกกันง่ายๆ ก็คือว่าลายรูปดาวนั่นเองนะ เป็น 5 แฉก ก็จะเป็นการบ่งบอกเหมือนกับว่าสไตล์ของเบนซ์นั่นเองนะครับ ตัวเรื่องของสีนะครับ โทนสีเป็นสีเทาทั้งหมดก็ดูสปอร์ตตกแต่งมาจากโรงงานนะ เราไม่ต้องไปแต่งชุดแต่งอะไรข้างนอกอีกแล้ว เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อนะครับ ว่าจะมีฟังก์ชันอะไรต่างๆ หรือความสวยงามต่างๆ ที่รถคันนี้มีให้ไปชมกันครับ ส่วนด้านท้ายนะครับ เรามีฟังก์ชันเรื่องของ Hand Free Access เข้ามา เราสามารถที่จะสอดเท้าเปิดปิดฝาท้ายได้ ด้วยการที่เราเตะสอดเท้าเข้าไปเลย ไม่ต้องเอากุญแจออกมากดเปิดก็ได้ ตรงนี้สำหรับบางท่านที่อาจจะถือของมาเยอะนะครับ ไปช้อปปิ้งต่างๆนะครับ ก็จะสะดวกมากขึ้น เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเพียงแค่ถือกุญแจไว้ในตัว สอดเท้าเข้าไปนะครับ และถอยออกมาเลย ฝาท้ายก็จะเปิดเลย ส่วนปิดก็เช่นเดียวกันนะครับ เราก็เพียงแค่สอดเท้าเข้าไปเบาๆนะครับ ไม่ต้องแกว่งเท้า ไม่ต้องเตะโดนรถเลยนะครับ บางท่านอาจจะยังทำไม่ถูกวิธีนะครับ เห็นลูกค้าหลายๆท่านจะบอกว่า เอ๊ะ บางทีเตะไม่เปิดเลยนะครับ เตะลองหลายแบบแกว่งเท้าไปมา อาจจะต้องลองใหม่ดูนะครับ ฝึกบ่อยๆนะครับ เพียงแค่สอดเข้าไปแล้วดึงออกมาเลย หรือเราอยากทำแบบเดิมก็ได้นะครับ กดจากตัวกุญแจก็ได้นะครับ หรืออาจจะกดจากตัวรถเหมือนเดิมทั่วไปก็ได้นะครับสำหรับท่านที่อาจจะไม่สะดวกในการเตะเปิดปิด ส่วนฝาท้ายตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะตั้งเซตความสูงได้ ตรงนี้คือความสูง standard ของตัวฝาท้ายนั่นเอง เผื่อบางคนอาจจะโอ้ มันสูงไปเอื้อมไม่ถึง อยากจะเซตให้มันต่ำลงมานะครับ เรากดปุ่มฝั่งซ้ายที่เขียนว่า stop และก็กดหยุดตรงที่เราต้องการได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้นะครับ เรากดลงมา อยากจะหยุดเท่านี้ใช่ไหมครับ กดหยุดไว้ และอยากจะเซฟไว้ด้วยว่าให้ทุกครั้งเนี่ยเปิดมาสูงเท่านี้เลย กดปุ่มซ้ายค้างลงไป1ครั้งครับผม จนกว่าจะมีเสียงดังติ้งขึ้นมา ก็คือจะ save memory ไว้แล้ว ส่วนบางท่านบอกว่าโอ้อาจจะความสูงแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับ อยากจะเปลี่ยนใหม่ยกเลิก cancel ออกไปนะครับ กดปุ่มซ้ายค้างอีกครั้งหนึ่ง จะมีเสียงดัง 2 ติ้งก็คือ cancel ยกเลิกออกไปกลับไปสู่ standard เหมือนเดิมนะครับ ส่วนเดี๋ยวข้างหลังตรงนี้นะครับในเรื่องของตัวฝาท้ายทั้งหมดจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรให้บ้างนะครับไปดูกันเลย สำหรับตัวอุปกรณ์ท้ายรถนะครับที่เรามีให้มีอยู่ทั้งหมด 4 อย่างด้วยกันนะครับอันแรกเลยนะครับตรงนี้ชุดเติมลมฉุกเฉินนะครับ ตัวนี้ชุดปะยางฉุกเฉินนะครับก็จะสามารถปะได้แค่1ครั้งนะครับเพื่อจะขับไปก่อน สำหรับตัวลากจูงนะครับของรถสไลด์ นะครับ สำหรับตัวสุดท้ายนะครับเป็นป้ายสามเหลี่ยมฉุกเฉินสีแดงนะครับแกะออกมาเราจะสามารถกางออกมานะครับเป็นป้ายสามเหลี่ยมเพื่อตั้งที่ถนนได้นะครับเพื่อให้รถคันข้างหลังขับตามมาจะได้เห็นว่าเรามีเกิดอุบัติเหตุอะไรต่างๆอยู่นะครับไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน สำหรับไฟท้ายด้านหลังครับก็จะเป็นดีไซน์แบบใหม่เป็น LED นะครับจะมีทั้งหมด 4 จุดเลยนะครับสวยงามไฟตัดหมอกหลังเราก็มีให้นะครับจะมีแค่ฝั่งขวาหลังฝั่งเดียวนะครับหลายๆท่านเนี่ยมักจะสอบถามเข้ามาบ่อยๆครั้งเลยว่าเอ๊ะทำไมเปิดไฟตัดหมอกหลังแล้ว มีออกแค่ข้างขวาข้างเดียวซึ่งอันนี้เป็นปกติมาตรฐานนะครับไฟสั่งฝั่งด้านซ้ายไม่มีนะครับไม่ได้ขาด ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้เราก็จะมีให้มาเพราะว่ารถเราเป็นแบบ5ประตูเซ็นเซอร์ท้ายนะครับมีทั้งหมด6จุดนะครับหน้า6จุด ตรงนี้เรามีระบบเรื่องของช่วยเบรกด้านหลังด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูด้านในกันว่าปรับอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เอาละครับเราข้ามเข้ามาดูในห้องผู้โดยสารกันบ้าง เรื่องของ space นะครับ Leg Room Head Room เนี่ยผมว่าเหลือๆเลยนะครับสำหรับรุ่น GLA 200 AMG Dynamic ตัวใหม่ตัวนี้ โปร่งโล่งสบายกว่ารุ่นก่อนเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความสูงความกว้างของตัวรถ สำหรับผมเนี่ยสูงประมาณ171นะครับก็นั่งได้สบายนะครับยังเหลือๆข้างหลังนะครับจะมีจุดตัวชาร์จ USB Type C ให้อีก2จุดนะครับสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ตรงนี้เรื่องของตัวเบาะนะครับก็จะเป็นหนังไมโครไฟเบอร์กับอาร์ติโก้ผสมกันนะครับก็จะให้ความนิ่มนวลในการนั่งในการสัมผัสของเราเดินทางไกลเนี่ยยังนั่งได้สบายนะครับ เดี๋ยวเราข้ามไปดูกันด้านหน้าบ้างนะครับว่ามีอะไรบ้าง เอาละครับมาดูด้านในก่อนนะครับความสวยงามของรุ่น GLA 200 AMG Dynamic เริ่มจากตัวพวงมาลัยนะครับตรงนี้ให้ทรงสปอร์ตสวยงามเดินด้ายสีแดงตัวเบาะก็เช่นเดียวกันนะครับจะเดินด้ายสีแดงทั้งหมด ตัววัสดุเบาะ แผงประตูทั้งหมด จะเป็นวัสดุไมโครไฟเบอร์ผสมกับอาร์ติโก้นั่นเองให้ความนิ่มนวลนะครับแล้วก็มีความสปอร์ต เบาะสีดำส่วนตัวคอนโซลต่างๆแผงประตูต่างๆที่เราตกแต่งนะครับก็จะเป็นลายเคฟลานั่นเองสำหรับท่านใดที่ชอบความสปอร์ตอยู่แล้วตรงนี้เราแต่งมาให้ครบจากโรงงานเลย ส่วนฟังก์ชันนะครับ ตัวปรับเบาะของเราจะอยู่ตรงประตูนะครับ ปรับตามสรีระได้เลยนะครับ ฐานเบาะ พนักพิง และยังสามารถ Memory ได้ถึง 3 ตำแหน่ง เพียงแค่เราปรับให้เสร็จตาม position ที่เราต้องการ และก็กด M แล้วก็ตามด้วยตัวเลขที่เราต้องการนะครับ ตรงนี้ก็จะ Memory ของเราเลย มาครั้งหน้าสมมุติว่าเราไปล้างรถ มีคนมาเลื่อนเบาะเรานะครับ เราสามารถเพียงแค่กดตัวเลขที่เรา Memory ไว้อยู่แล้ว เบาะก็จะกลับมาที่เดิม มาถึงพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัย multifunction ทั้งหมดเลยนะครับ มาดูฝั่งขวามือก่อน ฝั่งขวามือตรงนี้นะครับ ใช้สำหรับบังคับหน้าจอหลังพวงมาลัย ฝั่งซ้ายมือใช้สำหรับบังคับหน้าจอตรงกลาง Infotainment ต่างๆ ฝั่งขวามือก่อนเลยนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเรื่องของรูปแบบหน้าจอที่โชว์อยู่ได้นะครับ เป็นความสวยงามอย่างเดียวนะฮะ ไม่เกี่ยวกับโหมดขับขี่ เพียงแค่กดปุ่มรูปบ้านนะครับ ก็คือหน้า home หลักของตัวรถ และใช้ปุ่ม touchpad สีดำนี้นะครับ สัมผัสสไลด์ไปด้านขวามือที่คำว่ารูปแบบและหน้าจอ กดลงไปนะครับ จะมีรูปแบบให้เลือกทั้งหมด 4 แบบ Classic Sport Progressive แล้วก็เรียบง่ายนะครับ ณ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่หน้าจอแบบ Class Sport นะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นคลาสสิกก็ได้นะครับ ก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีฟ้าแบบนี้นั่นเอง ส่วนข้างล่างตรงนี้นะครับ เรื่องของปุ่ม Control ต่างๆ จะมีปุ่ม Cruise Control และ Speed Limit ตัว Cruise Control จะเป็นรูปเข็มไมล์แล้วก็มีลูกศรชี้ไว้นะครับ ถ้าเราต้องการใช้ก็เหยียบคันเร่งไปที่ต้องการ กดคำว่าเซตบวกขึ้นมานะครับ ความเร็วก็จะถูกล็อกไว้เลยตามที่เราต้องการ Cruise Control ก็คือการล็อกความเร็วให้คงที่นั่นเอง ส่วนเบรกนะครับ เราต้องเหยียบเบรกเอง รถจะไม่หยุดให้นะครับ ตัวนี้ยังไม่มี Adaptive Cruise Control ถัดลงมาครับผม LIM ตัว LIM ก็คือเป็นการล็อกความเร็วไม่ให้เกินกำหนดนะครับ ตรงนี้เห็นไหมขึ้นมาที่ 100 แล้ว เราก็จะเหยียบคันเร่งเกิน 100 ไม่ได้นั่นเอง ส่วนถ้าอยากยกเลิกนะครับ ปิดระบบนี้ออกไปก็คือตัวนี้ครับฝั่งขวามือ จะเป็นตัวย่อนะครับ CNCL ย่อมาจาก Cancel นั่นเอง กดลงมาปุ๊บ ก็จะมีคำว่าปิดขึ้นมาก็คือปิดระบบเรื่องของ LIM ออกไป ส่วนถ้าสมมุติว่าเราอยากจะเอากลับมาใช้อีกนะครับ ดึงกลับมาใช้ในความเร็วที่เคยล็อกไว้ล่าสุด นี่ครับ ปุ่มข้างบนนี้ RES นะครับ ย่อมาจาก Resume ดึงกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ ดันขึ้นมาเห็นไหมฮะความเร็วจะกลับมาที่เดิมเลยที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยที่เราไม่ต้องมานั่งตั้งความเร็วใหม่อีกครั้งหนึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูหน้าจอ Infotainment ตรงกลางกันต่อนะครับ ว่าเล่นอะไรได้บ้าง มีเมนูอะไรบ้าง หน้าจอ Infotainment ตรงกลางนะครับ เราเป็นระบบสัมผัสทั้งหมดแล้วนะครับ ตรงนี้เราจะสามารถที่จะ control หน้าจอได้ทั้งหมด 3 ทาง ทางแรกก็คือสัมผัสลงไปบนหน้าจอเลย ทางที่ 2 ก็คือปุ่ม Touchpad หรือทางที่ 3 ครับผมข้างล่างตรงนี้นะครับ ตัวแผ่น Touchpad ตรงนี้เหมือนกับว่าที่เราเล่นโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์นะครับ ใช้แทนเมาส์นั่นเองให้เราสัมผัสซ้ายขวาเลือกลงไปได้เลย เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าจอตรงกลางนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธกับตัวรถ คุยโทรศัพท์ออกลำโพงได้เลยนะครับ ไม่ต้องเอามือถือขึ้นมาคุยแล้ว ก็จะลดเรื่องของอุบัติเหตุลงไป นะครับ ถัดมาระบบนำทางนะครับ เรามี GPS ของตัวรถนะครับ ตรงนี้เป็นซอฟต์แวร์ของรถยังไม่ใช่ Google Map นะครับ เดี๋ยว Google Map จะมีอีกตัวหนึ่ง ถัดมาครับผมวิทยุก็จะมีขึ้นความถี่ขึ้นมาให้ในจุดที่เราอยู่เลย สามารถ favorite ช่องได้ทั้งหมด 20 ช่อง ถัดมาครับผมสื่อบันเทิงเราสามารถที่จะเชื่อมต่อตัวมือถือกับตัวรถผ่านบลูทูธฟังเพลงจากมือถือได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปต่างๆ เพลงในมือถือหรือจาก YouTube แต่ยังไม่สามารถเล่นภาพหรือวิดีโอหรือ MV ได้นะครับ และเราสามารถที่จะเอาแฟลชไดรฟ์ เซฟเพลงลงมานะครับ มาเสียบในรถได้นะครับ ตัวนี้ยังรองรับแฟลชไดรฟ์แต่ว่าตัวหัวรองรับจะเป็น USB Type C เท่านั้นนะครับ ถัดมาครับผมคำว่า Comfort รูปดอกบัว เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเรื่องของไฟ Ambient Light ในรถได้ทั้งหมด 64 สีเลยก็จะเปลี่ยนความสวยงาม เปลี่ยนอารมณ์ตามสไตล์ของเราในแต่ละวันได้ ถัดมาครับผมดูข้อมูลตัวรถทั้งหมดเลย เบรกคันเร่งนะครับ การทำงานของเครื่องยนต์ไม่ว่าจะเป็นนิวตันเมตร กิโลวัตต์ต่างๆ ดูความสิ้นเปลือง หรือคู่มือการใช้งานแบบดิจิตอลจะอยู่ในนี้เราสามารถที่จะมาดูย้อนหลังได้ทั้งหมด ถัดมาครับผม Mercedes Me และแอปต่างๆนะครับ Mercedes Me ก่อนเลย เราเป็นแอปพลิเคชันใหม่ที่ให้ลูกค้านะวันนี้เนี่ยดูข้อมูลรถผ่านมือถือได้ทั้งหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดูเรื่องของข้อมูลน้ำมันแบตเตอรี่น้ำหล่อเย็นต่างๆ ประตูหน้าต่างบานไหนปิดไม่ปิด และสามารถดู location รถผ่านมือถือได้แล้วนะครับ และที่สำคัญขาดไม่ได้เลย เราสามารถที่จะปลดล็อกล็อกรถผ่านมือถือได้เลย เพียงแค่เรามีอินเทอร์เน็ตในมือถือนะครับ โหลดแอปนี้ลงมาจาก App Store หรือ Play Store ได้เลย แล้วก็ผูกรถคันนี้ก็จะสามารถที่จะเอื้อมถึงตัวรถเรา เพียงแค่ปลายนิ้วมือสัมผัสที่มือถือเท่านั้นเอง ถัดมานะครับสมาร์ทโฟนเมื่อกี้ที่ผมติดไว้นะครับ เรื่องของตัว Google Map รุ่นนี้ยังต้องเสียบสาย USB Type C อยู่นะครับ ก็คือสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ทั้งหมดแล้ว นะครับ รองรับหมดเลย เปิด Google Map จากมือถือขึ้นบนหน้าจอได้เลยนะครับ แล้วก็เพลงต่างๆโทรศัพท์ต่างๆ เชื่อมต่อทันทีเลย โดยที่ไม่ต้องต่อบลูทูธ อันสุดท้ายนะครับ ถัดมา การตั้งค่าของตัวรถนั่นเองนะครับ ตรงนี้การตั้งค่าของตัวรถรวมทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวก ระบบความช่วยเหลือต่างๆ ไฟส่องสว่างด้านนอกด้านในของตัวรถ ไม่ว่าจะเป็นระบบหน้าจอต่างๆ ตั้งค่าต่างๆ จะมีอยู่ 5 หัวข้อนะครับ มาดูอันแรกก่อนการเข้าถึงอย่างรวดเร็ว ตัวนี้จะเป็นเรื่องของระบบ ทางลัดที่รถเขาจัดมาให้มีทั้งหมด 4 หัวข้อ ESP ก็คือการทรงตัวของรถต่างๆนะครับ หรือว่า traction control เราสามารถที่จะเปิดปิดได้ นะครับ ปกติก็จะเปิดให้ตลอด P แล้วเป็นรูปสัญญาณนะครับแล้วก็เป็นรูปกรวยก็คือ Parktronic เซนเซอร์รอบคันนั่นเองนะครับเสียงเตือนนะครับwarning ต่างๆ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบเสียงหรือว่าอาจจะไปจอดติดไฟแดงแล้วมีรถมอเตอร์ไซค์ผ่านไปผ่านมาตลอดเราอาจจะ annoy เสียงนะครับอยากจะปิดให้มันหยุดชั่วขณะตอนนั้นไปก่อนนะครับก็กดติ๊กปิดให้ไฟมันหายไปได้ ถัดมาครับผมรูปรถและเป็นรูปถนนนะครับก็คือฟังก์ชัน Active Lane Keeping นั่นเองหรือว่าเตือนให้ขับในเลนตรงนี้ก็เปิดปิดได้เลย ถัดมาอันสุดท้ายครับผมรูปรถแล้วก็เป็นเครื่องล้างรถอันนี้สำคัญเลยนะครับโหมดเครื่องล้างรถนั่นเอง ถ้าเราเอารถคันนี้ไปล้างในเครื่องล้างรถอัตโนมัติหรือในปั๊มตามห้างต่างๆ ต้องมากดเปิดเริ่มระบบนี้เพื่อที่จะ save เซนเซอร์ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้างเซนเซอร์รอบคันเซนเซอร์ปัดน้ำฝนนะครับกระจกทุกบานปิดหมดแล้วนะเพราะว่าอะไรไม่ให้เกิดอันตรายนั่นเองตอนเราล้างอยู่ในเครื่องล้างรถ ผมยกตัวอย่างเช่น เราจอดล้างรถอยู่แล้วไม่ได้กดเปิดระบบนี้ ตัวแปรงตัวน้ำของเครื่องล้างรถ ก็ปัดลงมานะครับล้างลงมา เซ็นเซอร์ของรถอาจจะคิดว่าเป็นฝนตกนะครับเปิดปัดขึ้นมาก็เกิดความเสียหายได้นั่นเองนะครับหรือกระจกเราอาจจะปิดไม่สนิท เกิดน้ำไหลเข้ามาก็เกิดความเสียหายกับรถได้นะครับตรงนี้เนี่ยแนะนำว่าถ้าเข้าเครื่องล้างรถอัตโนมัติต้องกดเปิดเริ่มระบบนี้ แต่ถ้าเราไปล้างร้านปกติที่เป็นคนล้างปกติทั่วไปก็ไม่จำเป็นนะครับ หัวข้อถัดไปนะครับระบบช่วยเหลือทั้งหมดเลยของตัวรถ safety นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องถอยหลังระบบเข้าจอดต่างๆระบบเตือนให้ขับในเลนระบบช่วยเบรกเตือนการขับขี่เตือนจุดบอดด้านข้างอันนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ที่รถมีให้นั่นเอง อยากจะเปิดปิดอะไรต่างๆก็ต้องมากดเปิดปิดในโหมดนี้เท่านั้น มีอยู่อันเดียวครับผมที่พูดถึงกันเยอะมากๆเลยก็คือระบบช่วยเบรกแบบ Active นั่นเองนะครับหรือว่า Active Brake Assist ตัวระบบช่วยเบรกตัวนี้นะฮะ เราจะต้องเสียบรัด belt ก่อนตัวระบบถึงจะเริ่มทำงาน และก็ไม่สามารถปิดถาวรได้นะครับความหมายก็คือว่าเราขึ้นมาบนรถ ถ้าเรากดปิดระบบนี้ไม่อยากให้รถช่วยเบรกนะครับ พอเรากดปิดแล้ว ถึงที่หมายเราดับเครื่อง สตาร์ทขึ้นมาใหม่ตัวนี้ก็จะกลับมาค่า default เดิมนะครับตัวระบบก็จะเปิดขึ้นมาให้อีก ยังไม่มีซอฟต์แวร์ที่ปิดได้ตลอดกาลนะครับยังไม่มีการปิดถาวรได้นั่นเอง นะหลายท่านเรียกร้องมาว่าอยากให้มีนะเพราะว่ารถเบนซ์ทุกรุ่นตอนนี้เราให้ระบบตัวนี้เข้ามาแล้วแต่บางท่านอาจจะรู้สึกว่าโอ้กังวลนะครับเพราะว่าบางทีมันอาจจะเบรกกระชั้นชิดเลยนะหรือว่าช่วยเบรกแบบสนิทเลยนะครับแนะนำว่าให้ลูกค้าปรับเป็นความ sensitive แบบช้า นะครับก็คือให้เบรกช้าที่สุดให้ช่วยแบบช้าที่สุดไม่ต้องไวเกินไปเพราะว่าบางทีเซ็นเซอร์มันก็ค่อนข้าง sensitive ถัดมานะครับรถยนต์ เราสามารถปรับเรื่องของ Dynamic Select นะครับโหมดการขับขี่แบบ Individual เป็นสไตล์ของเราเองได้เลยไม่ว่าจะเป็นโหมด Sport Eco Comfort นะครับ และก็การปรับตั้งเซตตัวอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการจำกัดความเร็วปรับที่นั่งนะครับการล็อกประตูอัตโนมัติพับกระจกมองข้างอัตโนมัตินะครับค้นหาปั๊มน้ำมันให้อัตโนมัตินั่นเอง ถัดมาครับไฟส่องสว่างนะครับ ไฟส่องสว่างภายในรถนอกรถทั้งหมดเลย เราสามารถตั้ง delay ได้ว่าให้ตัวไฟเนี่ยฮะเปิดค้างหน่วงไว้นานเท่าไหร่หลังจากที่เราล็อกรถไปแล้วนะต่ำสุด minimum ก็คือ 15 วิ พอเราล็อกรถแล้วไฟจะยังเปิดค้างให้อยู่ทั้งไฟหน้าไฟท้ายเพื่อส่องสว่างเรานั่นเอง ถัดมาครับผม ระบบของตัวรถ นะครับ ระบบตรงนี้เราจะปรับเรื่องของเวลาภาษาวันที่นะครับ การตั้งค่าเซตเสียงต่างๆ การตั้งค่าบลูทูธนะฮะหรือรูปแบบหน้าจอนะครับ ตรงนี้ก็จะสามารถที่จะปรับได้ในคำว่าระบบเลย หมดแล้วนะครับสำหรับหน้าจอตรงนี้ ถัดลงมาข้างใต้นะครับ ใต้ช่องแอร์ ก็จะเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนแอร์ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมินะครับ ความแรงของแอร์ เรามาดูกันฝั่งซ้ายกันก่อนเลยนะครับ ตรงนี้คืออุณหภูมินะครับ ดันขึ้นลงนะครับ เหมือนอุณหภูมิแอร์บ้านทั่วๆไปนะครับ ก็คือ 17 18 19 20 ของเบนซ์เนี่ยจะอยู่ประมาณบวกลบนะครับ ไม่เกิน 23 องศาเซลเซียส ถ้าขึ้น 24 25 26 ขึ้นไปเนี่ยฮะ มันจะเริ่มเป็นลมร้อนนะครับ ตรงนี้จะไม่เหมือนกับรถแบรนด์อื่นๆ หรือว่ารถแบรนด์ญี่ปุ่น แต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าอีกนะครับ บางคนขี้ร้อนขี้หนาวไม่เหมือนกัน ถัดมาตรงนี้ครับเป็นรูปพัดลมก็คือความแรงของพัดลมนั่นเองนะครับ 1 2 3 4 5 6 มี 7 ระดับ นะครับ auto ให้แอร์ทำงานอัตโนมัตินั่นเอง Max ไล่ฝ้ากระจกด้านหน้า เช่นช่วงฝนตกนะครับ เราอาจจะต้องการที่จะไล่ฝ้า เพราะว่ามันขึ้นฝ้าด้านในนะกดคำว่า Max เลยจะเป็นการไล่ฝ้าขึ้นมา ไฟฉุกเฉินนะครับ อยู่ตรงกลาง Rear ครับผมไล่ฝ้าด้านหลังนั่นเองนะครับ ก็คือเส้นไล่ฝ้าเราก็จะสามารถละลายฝ้าได้ รูปรถและมีลูกศรภายในนะครับ ก็คือระบบหมุนเวียนอากาศนั่นเอง ตัวนี้สำคัญเลยลูกค้าก็ถามกันมาบ่อย รถของเบนซ์เนี่ยฮะเราจะตัดการทำงานให้อากาศภายนอกเข้ามาหมุนเวียนได้ทุกครึ่งชั่วโมง ความหมายก็คือว่าพอสมมติลูกค้ากดปุ่มให้เป็นสีแดง ตัวปิดดักอากาศปิดใช่ไหมฮะจะมีแค่อากาศหมุนเวียนในรถ ขับไปครึ่งชั่วโมงปุ๊บไฟสีแดงจะหายไปเองนะครับ กลิ่นควันภายนอกหรือออกซิเจนภายนอกจะเข้ามาตามช่องแอร์ได้ ตรงนี้เนี่ยก็ไม่ต้องตกใจนะครับสมมติเราได้กลิ่นควันรถก็ให้หันมามองดูก่อนว่าไฟสีแดงหายไปหรือเปล่านะครับ ก็กดให้เป็นสีแดงเพื่อปิดตัวดักอากาศอีกนะครับ ตรงนี้มันก็เป็นเรื่องของระบบความ safety ปลอดภัยของรถยุโรป ที่จะต้องมีนะครับ ให้ออกซิเจนเข้ามาหมุนเวียนได้ตลอดนะครับ AC นะครับ ตัวนี้เปิดสีแดงอยู่ตลอดนะครับ ไม่ต้องไปกดปิด เพราะว่าเป็นเรื่องของการทำความเย็นนั่นเอง ถ้าเราไปกดปิดปุ๊บก็จะเป็นแต่ลมร้อนอย่างเดียวเลย ตัวสุดท้ายครับผมฝั่งขวามือตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปคนแล้วเป็นทิศทางการออกของแอร์นั่นเอง เราสามารถปรับทิศทางการออกของแอร์ได้นะครับ ออกตัวออกขา ตรงนี้จะมีสัญลักษณ์โชว์อยู่ ถัดลงมาครับผม ตรงช่องตรงกลางของคอนโซลนะครับ จะเห็นได้ว่ามีแผ่นตรงนี้ นะเป็นตัวสี่เหลี่ยมๆเหมือนกับว่าให้เราตั้งชาร์จมือถือ ถูกต้องเลยนะครับ ตัวนี้คือ wireless charger นั่นเองสามารถตั้งชาร์จมือถือแบบไร้สายได้แล้ว แต่ถ้าเกิดมือถือลูกค้าเคสหนานะครับ หรือมีแถบแม่เหล็กนะครับ มีตัวตุ๊กตาอะไรด้านหลัง ต้องถอดเคสออกก่อนนะครับ แล้วก็ตั้งมือถือแบบแนวนอนตรงนี้เอาด้านหลังลงไปเลยนะครับ ตั้งชาร์จได้ พอชาร์จเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นโชว์นะครับบนหน้าจอด้วยเริ่มการชาร์จแบบไร้สายแล้ว หรือบางท่านอาจจะอยากเสียบชาร์จแบบ fast charge นะครับ ก็คือ ชาร์จแบบ Type C นั่นเองนะเราจะมีจุดเสียบสายอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับ เป็นรูปมือถือ นะเป็น USB Type C แล้วเหมือนกัน ลงมาตรงคอนโซลตรงกลางนะครับ เรื่องของปุ่ม Touchpad สามารถใช้แทนเรื่องของเมาส์นะครับ หรือว่าควบคุมหน้าจอตรงกลางได้นั่นเองนะครับ เราเพียงแค่สัมผัสลงไปนะครับ ด้านซ้ายขวาแบบนี้ ถ้าจะกดเลือกก็คลิกลงไปบนปุ่ม Touchpad เลย นะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้สะดวกง่ายมากขึ้น เผื่อเวลาบางทีเราขับรถอยู่ เราไม่สะดวกที่จะเอื้อมมือไปนะครับ ก็ control จากตรง Touchpad ตรงนี้ได้เลย แล้วก็จะมีปุ่มทางลัดต่างๆนะครับ เรื่องของเมนูบนหน้าจอนั่นเอง ก็เช่นเดียวกันเผื่อบางทีเราไม่ต้องการที่จะเลื่อนมือไปสัมผัสหาเมนูที่เราต้องการกดปุ่มได้เลยนะครับ จากตรงคอนโซลตรงกลางนี้ มาด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้ Dynamic ตัวนี้สำคัญเลยนะครับ ก็คือการปรับโหมดขับขี่ของตัวรถนั่นเอง เราสามารถที่จะปรับทางลัดตรงนี้ได้แล้ว ไม่จำเป็นต้องไปปรับในหน้าจอก็ได้นะครับ เพียงแค่เราปรับผลักสลักปุ่มนะฮะขึ้นหรือลงนะครับ ปกตินะฮะสตาร์ทมาทุกครั้งจะอยู่ที่คำว่า Comfort หรือตัว C นั่นเองนะครับ เป็นโหมด Standard ของตัวรถนั่นเอง อยากจะประหยัดมากขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้เรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองให้ น้อยที่สุด ปรับลงมาที่คำว่า Eco รถก็จะพยายามช่วยเหลือทุกทางเลยนะครับ ในการขับขี่นะครับ ในการ ใช้เชื้อเพลิงต่างๆ หรือถ้าบางคนอาจจะอยากไปที่สปอร์ตเลย อยากจะขับสนุกๆนะครับ ไปที่คำว่าสปอร์ตได้ทันทีนะครับ เราเร่งแซงได้เลย สมมติเช่นเราต้องการเร่งแซงรถบรรทุกต่างๆ กดผลักไปที่คำว่าสปอร์ตนะครับ แล้วก็ใช้ความเร็วสูงๆได้เลยนะครับ ตัวรอบต่างๆ ก็จะทำงานทันที Individual ครับผม อันสุดท้ายคือเป็นโหมดที่เราสามารถที่จะ setting adapt เป็นสไตล์ของเราเองไว้นะครับ เพียงแค่กดรูปเฟืองตรงนี้ นะครับ ตัวเครื่องยนต์อยากจะเปลี่ยนเป็นโหมด Eco Comfort Sport หรือ ตัวพวงมาลัยนะครับ อยากจะเปลี่ยนเป็นสไตล์ Comfort หรือ Sport ESP นะครับ อยากจะเปลี่ยนเป็นสไตล์ Comfort หรือ Sport ปรับแยกได้หมดเลยนะครับ เพราะว่าโดยปกติถ้าเกิดเป็นของรถเขาเนี่ย นะสปอร์ตก็ต้องสปอร์ตทั้งหมด Comfort ก็ต้อง Comfort ทั้งหมดนะครับ มันแยกไม่ได้นั่นเอง นะ Individual ตัว I คือเป็นสไตล์ของเราเองนั่นเอง นะมาถึงระบบ Parking Assistant นะครับ เป็นรูปตัว P แล้วก็เป็นกล้อง ตัวนี้ก็คือระบบช่วยจอดอัตโนมัตินั่นเอง ถ้าเราอยากให้รถคันนี้เข้าจอดเข้าซอง หรือขนาบข้างริมฟุตบาทแบบอัตโนมัติ ถ้าเรากดปุ่มตัว P รูปกล้องตรงนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ บนหน้าจอจะโชว์ขึ้นมาเป็นรูปรถแบบนี้ และเป็นเรดาร์ด้านขวาด้านซ้าย สมมติว่ารถเจอที่จอดที่จอดได้นะครับ รถจะจับจากเส้นที่พื้น หรือมีรถที่จอดขนาบกันอยู่ แล้วมีช่องตรงกลาง ตัว P จะเด้งขึ้นมาฝั่งซ้ายหรือขวานะครับ ในฝั่งที่รถเจอ ถ้าเราต้องการให้รถเนี่ยเข้าจอดอัตโนมัติ ก็กดเลือกก่อนว่าให้จอดขวาหรือซ้าย แล้วคราวนี้รถก็จะบอกขึ้นมาต่อเลยว่าให้ใส่เกียร์ถอยหลัง เราก็เพียงแค่ใส่เกียร์ถอยหลังให้ตัวรถ แล้วปล่อยมือปล่อยพวงมาลัย ถอนเท้าออกจากเบรกได้เลย รถจะทำงานให้ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งขยับตัวรถเบรกให้นะครับ เพิ่มคันเร่งให้จนถึงจอดเสร็จเลย แต่ถ้าเราสมมุติเรากังวลนะครับ อาจจะสามารถแตะเบรกได้เพื่อชะลอนะครับ ให้รถเนี่ยค่อยๆเข้าจอดได้ หรือบางท่านอาจจะอยากยกเลิกกลางคันเลยนะครับ เพราะว่าดูแล้วอาจจะน่ากลัว เราสามารถหักพวงมาลัยฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้นะครับ เพื่อที่จะยกเลิก cancel เรื่องของระบบนี้ และเข้าจอดเอง อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็สามารถกดดูกล้องมองหลังได้นะครับ อยากจะดูเรื่องของมีสิ่งกีดขวางด้านหลังนะครับ หรือว่าเพื่อความปลอดภัยต่างๆ เราดูได้ทั้งหมด 2 มุมนะครับ มุมกว้างแล้วก็มุมตรง ถัดมาครับผม รูปรถนะครับ ตรงนี้ก็เป็น shortcut ของ Setting นั่นเองนะครับ เราสามารถไปที่เรื่องของการปรับสิ่งอำนวยความสะดวกระบบช่วยเหลือต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น อันสุดท้ายครับผมรูปดาว รายการโปรดนั่นเอง เราสามารถสร้างรายการโปรดของเราเองได้นะครับ ว่าเราต้องการใช้เมนูไหนบ่อยๆ สมมุติว่าเราสร้างขึ้นมาแล้วนะครับ เราต้องการที่จะใช้ก็กดรูปดาว มันจะขึ้นมาหน้ารายการโปรด เราก็สามารถเลือกเมนูนั้นๆได้เลยนะครับ สามารถตั้งค่าตั้งชื่อต่างๆนะครับ หรือเปลี่ยนโยกย้ายเรียงลำดับเมนูต่างๆของเราได้ตามที่ชอบเลย สุดท้ายนะครับคำว่า Profile ตรงนี้นะครับ เราสามารถสร้างโปรไฟล์ Create ของเราเองได้นะครับ ตัวนี้จะเชื่อมกับระบบ Mercedes Me ให้ลูกค้านั้นโหลดเข้ามาใช้บนมือถือนั่นเอง สามารถตั้งค่ารูปโปรไฟล์ได้เหมือนโปรไฟล์ LINE Facebook แบบนั้นเลย ก็จะมีรูปหน้าเราขึ้นมาบนจอของรถนั่นเลย เอาละครับ ตรงนี้เราไปดูข้างบนกันบ้างนะครับ ว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกหรือสิ่งช่วยเหลืออะไรบ้าง ที่เพิ่มเข้ามาให้นะครับสำหรับรถรุ่นใหม่ๆนะครับของเบนซ์ตอนนี้ เราจะเพิ่มระบบเรื่องของการโทรหา call center แบบอัตโนมัติจากรถได้เลยนะครับ เพียงแค่กดรูปคำว่ามีแล้วเป็นรูปโทรศัพท์นะครับ เราจะโทรออกได้เลย เพราะว่ารถเรานะครับมี eSIM นะครับมี 4G อยู่ในตัวรถสามารถติดต่อตรงกับ call center ได้ และอีกอย่างหนึ่งครับผม SOS ครับผมและเป็นรูปโทรศัพท์ ตัวนี้ก็คือ Emergency Call นั่นเอง SOS ก็คือสัญลักษณ์ขอความช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ ตรงนี้ worldwide ทั่วโลกใช้เหมือนกันหมด เพียงแค่เราเปิดฝามาก่อนชั้นหนึ่งนะครับ แล้วจะมีปุ่มกดเห็นไหมฮะ กดไปครั้งเดียวเลยนะครับ จะส่งสัญญาณไปที่ call center เขาจะคุยโทรกับเราในรถเลยนะครับ เสียงออกลำโพงเลยว่าต้องการความช่วยเหลือใดๆนะครับ จะได้ส่งความช่วยเหลือมาได้ทันท่วงที แล้วก็สามารถที่จะรู้ location เราได้เลยนะครับ ว่ารถเราอยู่ตรงไหนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกที่มีเพิ่มเข้ามาให้ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกันว่ารถคันนี้นะครับ ที่จะใช้งานฟังก์ชันอะไรต่างๆได้ ราคานะครับ และก็สามารถติดต่อเข้ามาทดลองขับกับทาง TTC Motor ได้อย่างไรบ้าง สำหรับราคาของเจ้า GLA 200 AMG Dynamic อยู่ที่ 2,540,000 บาท สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะเข้ามาชมรถหรือว่าทดลองขับ เข้ามาชมที่ TTC Motor พัฒนาการ หรือโทร call center 1274 หรือติดตาม LINE @Benz TTC Facebook Benz TTC สำหรับท่านใดที่อยากดูคลิปวิดีโอต่างๆของทาง TTC Motor ฝากติดตามช่อง TTC Motor Channel ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้ด้วยฮะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ